ฮัลโหลทุกคนเย้ <laughs> คือแบบว่าวันนี้อัดคลิปอาเกมไปคลิปหนึ่งใช่ไหมแล้วอยู่ดีวันนี้อยากแบบร้องเพลงเต็มๆสักเพลงหนึ่งอะไรเงี้ยลง YouTube ฮะแบบว่า อยากร้องเพลงเอ่อที่เคยร้องไปในทวิตนะแต่ว่าแบบ ไม่ได้เต็มเพลงก็คือเพลงนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ <laughs> ขอเนียขอเนียกดเริ่มเพลงก่อนนะเนี่ยจำเนื้อไม่ได้นะ <laughs> เอาละเริ่มเลยแล้วกันนะ เสี้ยวนาทีที่ไม่ทันห้ามใจ ปล่อยใจไปให้มันทำผิด ไม่เคยจะคิดว่ามันจะทำให้เรามีวันสุดท้าย จิตที่ฉันนั้นไม่ไม่รู้ตัว ว่าตัวเองรักเธอเท่าไหร่ จะได้ทำร้ายเธอไปอย่างนั้น เรื่องวันนั้นที่ฉันได้ทำพลาดไป เพราะฉันได้ทำให้เธอเสียใจ แต่ก็ย้อนกลับไปอีกครั้ง จะไม่ยอมให้เธอจากไป กดอ่านดูตรงไหนมีทางใดไหมให้แก้ตัว คนคนนี้เพิ่งรู้สึกตัวในวันที่สายไป มารู้ตัววันที่ไม่มี ที่ตรงนี้เงียบเหงาเท่าไร อ๋อเธอ กลับมาเริ่มต้นใหม่ได้หรือเปล่า ทั้งที่ใจมันรักเธอเท่าไร การการจะทำไม่เป็นดังใจ อยากจะเจ็บเงินในวันนี้คือใคร คนที่ต้องมาเสียใจ เสียใจ คงเหมือนฉันทำให้เธอมีน้ำตา คิดถึงเธอจะมาพร่ำพรรณนา ตัวฉันเองจึงคอยเพียงภาวนาวอนให้เธอนั้นกลับมา ให้เธอกลับมา เรื่องวันนั้นที่ฉันได้ทำพลาดไป เพราะฉันที่ทำให้เธอเสียใจ แต่ก็ย้อนกลับไปอีกครั้ง จะไม่ยอมให้เธอจากไป กดอ่านดูตรงไหนมีทางใดไหมให้แก้ตัว คนคนนี้เพิ่งรู้สึกตัวในวันที่สายไป มารู้ตัววันที่ไม่มี ที่ตรงนี้เงียบเหงาเท่าไร อ๋อเธอ กลับมาเริ่มต้นใหม่ได้หรือเปล่า อืม อืม เออ เออเออ จากนั้นดูตรงไหนมีทางได้ไหมให้แก้ตัว คนคนนี้เพิ่งรู้สึกตัวในวันที่สายไป มารู้ตัววันที่ไม่มี ที่ตรงนี้เงียบเหงาเท่าไร อ๋อเธอ กลับมาเริ่มต้นใหม่ได้หรือเปล่า คนคนนี้เพิ่งรู้สึกตัวในวันที่สายไป มารู้ตัววันที่ไม่มี ที่ตรงนี้เงียบเหงาเท่าไร อ๋อ เธอ กลับมาเริ่มต้นใหม่ได้หรือเปล่า <laughs> เสียงหลงไปหน่อยนะฮะช่วงนี้แบบ มาเริ่มต้นใหม่ได้หรือเปล่า เสียงหลงจัดๆแบบว่าลืมติด Google Map ไว้ที่คอน่ะ <laughs> อะไรกัน มุกอะไรของแกเนี่ยโธ่เนี่ยทำไมทำอย่างนั้นน่ะ <laughs> เออ ยังยังฮะ ไม่ใช่แล้ว ก็วันนี้ก็ขอบคุณนะฮะ วันนี้ก็คลิปสองของวันนี้เนาะ ก็เจอกันฮะ โชคดีบายบี เออ ลืมแจ้งข่าว กระซิบได้ไหมอ่ะ เนี่ยใกล้ขยับได้ทุกคน <laughs> รอไปก่อนนะ เดี๋ยวขยับได้แล้วเดี๋ยวจะมาซนให้ทุกคนดู <laughs> เจอกันฮะทุกคน ขอให้คืนนี้หลับสบายไม่มีอะไรมากวนใจนะ แล้วก็แบบ อืม นั่นแหละ พักผ่อนให้เต็มที่จะได้มีแรงสู้ในวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้วันหยุดเนาะ ใช่แล้ววันนี้ก็วันหยุดนี่หว่า <laughs> ก็วันหยุดนี้ก็พักผ่อนให้เต็มที่นะฮะทุกคน เจอกัน อืม หุ่นไม้ก็ขอตัวแค่นี้ก่อน บ๊ายบาย สวัสดีฮะ